สวัสดีครับ วันนี้ได้มาทดลองใช้เอ่อ Ageless นะครับ ตัวนี้เป็นตัวนวัตกรรมตัวใหม่ของ Luminesce เนี่ย ในการลดริ้วรอยหรือถุงถุงใต้ตานะครับ วันนี้ได้ลองใช้แล้วเนี่ย ตอนแรกที่ทาลงไปเนี่ย ก็เหมือนกับทาครีมปกติโดยทั่วไปนะฮะก็ ใช้ไปครึ่งซองนะครับ ลอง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 ใช้ดูครึ่งซองปรากฏว่า พอทาไปได้สักพักเนี่ยมีความรู้สึกว่าหน้าเนี่ยตึงขึ้น ตึงขึ้นมากเลย แล้วก็ ถุงใต้ตาเนี่ยเมื่อกี้ได้ลองส่องกระจกดู ปรากฏว่าจากที่ที่เป็นถุงใต้ตาเยอะๆเนี่ยหาย หายเลยมหัศจรรย์นะ ตอนนี้มหัศจรรย์มาก ตัวนี้เนี่ย สองนาทีเห็นผล นะครับ มหัศจรรย์จริงๆ อยากให้ลองใช้กันดูนะ ลองลองมาพิสูจน์กันดูครับ ว่าเป็นอย่างที่ผมบอกจริงไหม Ageless ครับ